มาคัส แรชฟอร์ด ดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดใจหลังโดนตั้งคำถามเรื่องความมุ่งมั่นในการลงเล่นให้กับปีศาจแดง มาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันตนยังคงทุ่มเทเต็มที่ในการลงเล่นให้กับปีศาจแดงอยู่เสมอ สำหรับแรชฟอร์ดโดนวิจารณ์อย่างหนักหน่วงหลังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควรในฤดูกาลนี้เพิ่งจะยิงไปแค่ 5 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 32 นัดทำให้ถูกตั้งคำถามถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทกับสโมสร ซึ่งล่าสุดแรชฟอร์ดก็ได้ออกมาเปิดใจแล้ว แรชฟอร์ดกล่าวว่าฟังนะผมไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ เมื่อผมทำผิดพลาดผมจะเป็นคนแรกที่ยกมือขึ้น และบอกว่าผมจำเป็นต้องทำให้ดีกว่านี้ แต่หากคุณตั้งคำถามถึงความทุ่มเทของผมต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือเวลาที่ผมจำเป็นต้องพูด ผมยอมรับบางสิ่งจากสื่อไม่ได้ผมเติบโตที่นี่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมลงเล่นให้สโมสรแห่งนี้มาตั้งแต่ผมเด็กๆ ครอบครัวผมก็เคยปฏิเสธเงินที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลยตอนผมยังเด็ก เพื่อให้ผมได้สวมใส่ตราสโมสรนี้